ป้าสร้างคุณงามความดีเด้อคนเฮาแม่ ตายไปแล้วซื้อกับปรากฏยศก็ได้ลือซ่าคนมากินมาท่านหาก็ได้ย่องย่อสรรเสริญ สังขารยืมเพิ่นมาฆ่าหูเบิดในแม่ผู้จักแต่มือเกิดมือตายบ่หูจัก สร้างบุญไว้เด้อแม่บุญบุญนี่บ่แม่แนวปันแจกบ่หอนแหกของใดคือไม่ดอกพากาศคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮากะยิ้มมันบ่ไปยิ้มท้องเขาพุ่นผู้บ่กิน ผู้สาวเสียสีสมจะได้มาผิวค่ะแต่ <laughs> เสื้อขาวเอวลอยก็สุดๆเลยนะจ๊ะ โอ้ยฝนกับบ่ตก <laughs> ว่าแม่นหยังได้ว่ามันดี ปล่อยว่าปล่อยห่อนซื้อๆ <laughs> เออ เนาะเอ้ยสมเล่ามักอยู่ดอกแม่ปากกายเอ้ย ฟ้าห้องเติมเติมมากกับบ่กล้าตก ย้อนว่าอีแม่ปากกายแล้วมักหอมจันที่ละวัดกายไปตกทั้งใดบุเมืองเลยผู้ใดผู้บัดเนี่ยเอาจะเป่ามาตั้งนี่เด้อฝนเด้อ อานี่แม่ไอ้แม่ตั้งหาฟังนั้นเด้อเจ้าหุ่นหัวสัตว์พวกสีกุมแม่นสีกะบอกกุมมานผ่านญาติกับเด้อแม่ทั้งพวกนักพลานนักปะปะเก้าไม่ทั้งหมดลำเมื่อนี้ตั้งใจฟังเด้อเป็นก่อนสวะทั้งโมธรรมาตั้งใจฟังเด้อเป็นคำพระเทศธรรมโมอาตัญญาตาโนนาโตภาจิตมาไว้มาไปของบุญอันใหญ่อันใหญ่อะไรทางธรรมลำเมื่อนี้ที่ทำบาปเป็นทำกรรมทำบุญเด้อโทษสิ่งละที่เป็นเด้อเป็นละประโยชน์ประโยชน์การมิตรสัญญาแสดงให้คนฟังเป็นตัวคักแนมคักแนมคักแนมเด้อคนเด้อ เจ้าเข้าไปบอกแค่ ไปบอกอยู่เฮียนเนี่ยจานี่เด้อ ถ้าแตกแล้วก็นอน ว่าได้เวียกยัง เห็นบ่แอวบ่แค้นมาจังสัน จังซึ่งมาได้มันเผยแผ่เผยแผ่ทั้งศาสนา แม่ผู้แสดงก็ได้พลาเป็นโตโยหัวว่านาเด้อแม่นให้ปูให้ปูพายพาทำเป็นเด้อแม่ละบุสักผู้นำตื่นเขาเฝ้าลองสวนนั่นนาอันเด้อสวนเด้อแม่เอาพวกพี่น้องเขาวัดจำศีลผู้จังสีบัดเปิ้นตายสิได้เป็นละไฟหินอยู่ทั้งสั้นฟ้าสินได้เป็นเด้อเป็นหัวหน้าหัวหน้าพระเจ้ายมพี่บ้านพวกผู้เจ้าสิพี่บริบาลแทนแทนปีพวกนั่นเด้อบ่ดันเด้อดันเด้อพวกเด้อแม่เราบ่ขี่ตันขี่ตันนี้เราบ่กินบ่ทานน้องหัวเพิ่นเด้อแม่นตายไปนายใจยมเด้อแม่นละบาบันคมยิงติงที่พี่นั่นเด้อบ่ดันเด้อดันเด้อพี่เด้อแม่เราบ่ขี่ตันนี้เน่าสองดึงของเขามีกันหนังเสือบาลาที่จีแจงมีข้อกฎเด้อแม่นละตะแมงตำแนงเป็นธรรมันดามีหัวขอเด้อเป็นคนหาคนหาไตสวนบุญบาปเป็นเด้อ นั่นนาเป็นเด้อแม่อาวุธเครื่องล่าหน้าโลกเล็กแหลมบุญเด้อบาปก็ต้องแนะนำเข้าความวัฒนธรรมดีละจะได้รับแต่ความดีจะต้องมีแม่นความสุขในอภัยภาคหน้าพ้นดอกแม่จากการเป็นบ้าตามืดเมามัวเป็นละพวกเมียเด้อแม่นต้นถั่วดอกมันปวดฟองปวดฟองปวดฟองบุญกุศลเด้อแม่นล้านจองบุญกุศลเด้อแม่นล้านจองจากมืดโมหะให้เด้อแม่จากอาวิชาความหลงความโกรธเป็นเด้อแม่ละผู้จากโทษรับศีลรับพรรักษาศีลพันทำบุญบำบัดปัดเป่าหันหลังใส่เด้อแม่นบาปเก่าทั้งหน้าทำบุญยาสีให้เป็นขาดทุนเกิดเป็นละมนุษย์เกิดมาพบเด้อแม่นละพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาเจริญเมตตาศีลสมาธิในข้อนี้เพิ่นดำอีเพิ่นดำเดี๋ยวว่ารอบดูโดยตรงจิตใจให้เด้อเป็นจำนว่าทำท่านยาขาดยาขาด เอาเฮ็ดไปสู่แนวละบัดเดี๋ยว อู้ยเป็นตะเบิ้งก็หมอลำอีกบัดเนี่ย
ซอยซอยหมอยบ่ให้ว่าหมอยให้ว่าพ้อยปัดแตดแตดก็บ่ให้ว่าแตดให้ว่าหลักกิโลหีหีก็บ่ให้ว่าหีว่าหีปิ้งแต่แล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 นี่
มันว่าคักว่าแน่โพดเหรอเว้ย สั่งให้
อาจังว่าซอย
เออ นี่เห็นไหมฮะ ตีตะลี่ตีติด เบิ่งกันก้อนเบิ่งกันก้อนแล้วเป็นหยัง <laughs> นั่งเกียดกินเตียกยาอยู่บัดนี้ร้านก็บ่เอาเหรอผู้อุ้มเซินก็อุ้มเซินอยู่บัดนี้ เอาร้านไปนอน
เราเมาเหล่าขาวตัวใหญ่
เมาเราดองยาเด้อคอยว่า ก็บ่ว่ากันดอกเนาะเฝ้ามวนเฝ้ายิ้มจ้า เฝ้ากินเฝ้า ขี่เฝ้า แต่ว่าจะเฝ้าตายพะนะ บุญบุญนี่บ่แม่แนวปันแจกบ่มันแหกออกได้คือไม่ดอกพากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะยิ้มมันบ่ไปยิ้มทองเก่าบุญผู้บ่กิน คำว่าบุญบุญนี่คำว่าบุญบุญนี่หากเป็นคู่คือเงาเงาหากติดตามเฮาคู่สุวรรณบ่มีเว้นย้ำเฮาพามันเล่นดอกพามันเต้นแลนย้ำเฮาแอแอนฟอนโอ้ยเงา นั่นก็แอนตาม แม่เอ๋ยพยัคฆ์ข้ามแม่น้ำดอกโอคะสงสารไปสวรรค์นิรพาน ให้มัน ทำทานไว้ มันอยากนอนเดี๋ยวมันฟ่อนนะบ่ลำ คำว่าบุญบุญนี่คำว่าบุญบุญนี่เป็นคุ้มทองเด้อคุ้มใหญ่กะบ่อยลักกะบอนได้ กะบ่อยลักกะบ่ได้ โอ้ยตายแล้วกาจังเอา โอ้ยทานแล้ว อย่าจง น้ำ โอ้ย โอ้ยน้อง ผ้ายาวคักๆก็ยัง บ่เมื่อยจักคนข่อยว่า พากันกินหยังมาคือห่าวคักแท้ข่อยว่าจ้ะ ปาดที่ตัวอยู่ทางเกี่ยวหมอลำ <laughs> กินข้าวกับแกงหน่อไม้ส้ม เอากินแล้วมันมีแห้งติ จักแล้วว่าไม่ได้กินซุปบักมี่ เว้าสุพ่อสุแม่เฮาฟังเนาะแม่เนาะ บาปบุญคุณและโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ สรุปรวมความแล้วเพิ่นให้สร้างน้ำก็ทำบุญเด้อแม่เด้อสังขารยืมเพิ่นมาค่ะมันไม่ใช่ของเขามันไม่ใช่ของเรา เรียกแล้วเบิ่งจังนึงคือเมืองกายานครพะนะ ยืนจึงพึ่งอยู่นี่เมืองกายานครเด้แม่มีพญากิติราชครอบครองนครจิตนครใจ อันนี้เมืองกายานครนะนี่ร่วมกันแล้วเอื้นว่าอาการ32ในเอื้นคน แต่ว่าคนคนนี้คนหลายก็จนมุนจนว่าคุณเอเล่บ่ได้เนี่ยเอื้นว่าคน คนคนนี้บ่ได้เนี่ยเป็นคนพะนะว่าอันนี้ก็คนอันนี้ก็คน <laughs> เฮ้ยเนาะคนก็ได้มาหน่อยมันจอยแต่ละทายท้องจักเทียบ่ไอเทศ กินยา ทายท้องแน่เด้อทายพยาธิแน่ ไอ้มันหวนน้ำพี่น้ำเขาแน่ยางใส่ตลาดเหล่าแล้วมันก็บ่อ้วนจักเทียละ หาวเซ็กเขาเสน้ำแล้วมันอ้วนมันพี่ ฮะ ลูกค้าประจำย้ายกาย เอาใจใส่หนีแล้วไปหลายทิศ <laughs> เอาสิน้ำมาถามเจ้าเดี๋ยวย้ายกายนั่น คนคนนี้บ่ได้เนี่ยเป็นคนสิว่าคนอยู่น้ำห้อยบ่แม่นเด้นอป่าบัดเห็นห้อยพี่บ้าเดินมารอป่าห้อยพี่บ้าตัวนั้นมาโอ้ยเขานั้นบ่แม่นคน คิดเห็นตั้งแต่ต้นคู่ผ่านข้อคนบัดมาเขียนผัดเอาโตข้อคุ้ยไปใส่นอหนูน้อยข้อคนเลยลืมจ่อยบ่แม่นนาที่คิดหอดตาบ่บอดจังมาเป็นจังสันคนนี้คิดเบิ่งเอาสัมพอคนเฮาเว้าคิดเบิ่งสาคักคักสัมพอคนเฮามักชอบไปแต่ทางร้ายหมายแต่ความผิดนั่นมันบ่คือกันดอกความผิดเพิ่นทอเส้นยาหาว่าทอผู้เขาบัดความผิดของเฮาส่วนบ่จามไว้มันผิดไปแต่ตอนต้นมันผิดไปแต่ตอนต้น ละก็คน เพิ่นลืมใส่ บัดข้อกล้วยน้ออยู่ไทยมาเขียนไว้ ใส่ว่าคนว่าน้อง คน คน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  ไปใส่นี่ย้ายกายเด้อแล้วสิน้ำตามเด้อ โอ้ย โอ้ยน้อ นา
ให้คอยถามเจ้าเนี่ยใหญ่สมมุติว่าเบิดโลกมนุษย์มีผู้ชายอยู่ผู้เดียวเท่านี้เจ้าสิเอาบ่
ใส่ผู้ใด นี่ มีผู้ชายตัวเดียวตัวนี้ โอ้ยขันมีตัวนี้คนจะไฟสุมหีคอยถิ่มเลย <laughs> แต่ว่าขันมันมีอยู่เบิดโลกมีตัวนี้มันก็เป็นตาพิจารณาอยู่ละไอทิศ ไอทิศเขียวไปใส่เบิด จากพนันจังมันไปแม่มันใส่เบิด <laughs> กินเราหลายสันแล้ว มาบรรลุนคนสิซื้อแขวปลอมมาฝากยังได้ คนแขววองกินน้ำร้องหนี <laughs> ต้องไปซี่กันหนีค่อยหน่อย <laughs> เราหาค่อยเสียกจะมาหาซี่โน่นซี่นี่ แต่มือกับซ้ำนี่ละค่อยกับสีซ้ำนี่ตัว <laughs> ปวดหัว มาหาสี่หน้าสี่หลังเลยลงไปสี่ตายกับหมองจำเด้ <laughs> มาดิ มาดิเอาดิท่านนี่แม่ฟังจะหน่อยเนาะทั้งหลังเนาะแม่เนาะเจ้าเป็นท่าสมมุติน้ำตามท้องฟังดิท่านข่อยเด้หัวสะอุกสะอุยหัน
เจ้าจะไปสีเล่าตายจะได้รุ่นนี้บ่มีตายกันแล้วกันล่ะมีแต่สียาม
ยามสติรุ่นนี้กูเห็นหีสำเห็นบาดพยักแล้วบ่นะ เจ้าไปท้าวสีทนเด้อ มันสิเป็นนงนางหลามโนล่าหน่อยนอมโนล่านอหน่อยมโนหน่อยนอบะยาว อันนั้นอันนี่ น้องเอสนี่
นั่งมโนเอ็ด
นางมโนเอสโอ้ยมาหีใหญ่แท้มึง นัก โอ้ยนักดนตรีสิตายแล้วทั้งเอสจะสะเปิด หีใหญ่ซะเหลือเกินอันนี้ก็ เป่าเทินปล่อยเป่าเทิน พอเปิดหีไอ้บ้างหัวสวุกสวุยมันจะสร้างไว้
พอได้คือต่ออยู่
ว่าได้ขึ้นต่อพนักเจ้าภาพได้หรือมุเจ้าจะสวาไป ท้าวสีทน เกิดข้าศึกมาประชิดติดตัวเมืองเดี๋ยวนี้อยู่ทางพม่าทางกัมพูชาเขาเกณฑ์ไพพ้นไปสู่รบสงครามอยู่พุ่นท้าวสีทนก็ไปได้ไหมท้าวสีทนก็ไปสู่รบสงครามอยู่พุ่นชายแดนพุ่นว่าท่านได้มาอยู่ปล่อยให้มโนล่าอยู่กับยาใส่ละยานั่งมโนล่าเป็นผู้ใดล่ะเหรอ โอ้หลายอยู่ทางนี้ก็มีทางนั้นก็มียามโนล่าแต่ว่ามันยานั่นมีแต่ฟังความสับซอเว้าไทยบ้านไทยเมืองเขาเว้าว่ามโนล่ากะลีบ้านกะลีเมืองสิจับมโนล่าถวายปูผีแถนสิขามโนล่าพะนะแม่เหตุการณ์นิท่านสิเป็นปัจจังใดฟังนิท่านจังหน่อยบ่ดีเดี๋ยวเอาให้เพิ่นฟังก่อนชมรมสาวผัวเผือ จากเพลงสองเพลงแล้วก็จังมโนราเนาะ ลุกขึ้นลุกขึ้นจะ